สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC แบบเค่งเค่งสตูดิโอทุกท่านครับ มา มื้อนี้สิพาพี่น้องมาเฮ็ดหยังกะซิกมื้อน่ะ
ผัดกบ ผัดกบ
ผัดกบแบบโคโลเคเลครับ เบิ่งพนักงานดังไฟดูนะ เป็นซุปเปอร์ครับ มึงรู้เปีย ต้นตำรับโคโลเคเลเพิ่นนะ เนี่ย บอกสวัสดีพี่น้องหน่อย
สวัสดีครับ
บ่ พริกนี่อย่าโคโลเคเลแล้วเนาะ
บ่
กินยาก
เป็นลูกโดดทันทีทีเดียว
ต้องใส่หลายรุ่น
ครับ คือซิกเราจะผัดแบบรสจัดจ้านเลยมามื้อน่ะ ให้หน้าให้ตาไปโดนพี่น้องคิดฮอดเด้อนะ สุดยอดไปจักบาทเบิ่งก่อนนะ
สุดยอด แบบนี้บอกให้กันเลยทีเดียว
โอ้ย โคมกับหัวเนี่ยมันบ่คือกันแท้เลยนะ
โคมอยู่ใส่คือหัวเลย
บ่ โคมกับหัว คนละใส่กันโพด เออกำลังตำเครื่องครับ เดี๋ยว โอ้ เข้าแล้วตา มันบอดแล้วบ่เนาะ โอ้ย สมัยอ้ายตาดี อ้ายรูปหล่อก็นี่พี่น้อง ขนาดว่าได้บอดนี่เนาะ อ่ะ เดี๋ยวเขาจะไปเบิ่งขั้นตอนการผัดกันเลยครับ มาครับ และนี่คือขั้นตอนการผัดว่าทั่วไป โอ้ย มื้อนี้หลุยมาทันซิกว่า ซิกอยากจาดเอาหมู่อยู่ตลอดนะนะ
เดี๋ยวมันก็
เอา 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 เห็นมาไฟแดงรอบหลังบาดนะ ครับ เจียวเครื่องครับ
เจียวไป เจียวไป
เจียวหอมๆ มันจะใหม่
เขาปรุงเขาอยู่ไหนอ่ะ
ฮะ เป็นไงเดียบ เมนูสูอีกเลยดิมื้อน่ะ ลองเบิ่งก่อนน่ะ กบดิบเนี่ยกล้าบ่ล่ะ ฮะ
เดี๋ยวน้องมาเบิ่งวะ
ฮะ
เบิ่ง เบิ่งอย่าไปกิน
ฮะ
ฮะ เดี๋ยวพาไปโรงพยาบาลเนี่ย
โมยายมันออกบนท้องไงนี่คือกบดิบ เออ
ให้กินเนาะไม่เป็นไรติ
เออ
แม่นบ่บอส
แม่น
มันเป็นปอบบ่นะบอส
แม่นปอบ
ว้าย อ่ะ เจียวเครื่องให้เข้ากันนะครับ มันจะได้มีรสชาติที่หอมๆ เล็กน้อยอะนะ ผัดกบบ้านเฮามันอยากสุดอยู่นะพี่น้อง ช่วงนี้อาจจะได้ลงคลิปให้เบิ่งค่ำเนี่ยนะครับ เพราะว่าทุกคนไปทำงานกันเบิดแล้วครับตอนนี้ <laughs> มีแต่บอกผู้เดียว
บอกก็ทำงานกัน
แต่ว่าไปนำหาจากรอบกว่ามื้อนะ
สองรอบ ไปบ้านนะ สองรอบ
ไปเป๊กอ่ะ ไง
บอกว่าแม่ก็บอก
กบลงไปครับ
เจ้าของ
ซิกกับสองเที่ยแล้ว พยายามสิให้มันมีไฟอยู่นะ
โอ้ย
รอบจาดหมู่อยู่เนี่ย
เป่า
มาครับ ต่อไปเป็นการปรุง มื้อหนึ่งซิกเราไปเอาเครื่องปรุง
เอามาบ่ครบซ้ำ
เอามาตะกบ เราบ่ได้เอาเครื่องปรุงมา
ลืมใส่พริกไทยตอนคั่ว
ใส่ลงไปครับ โอ้ กระทะนี่ก็อยากซิกแน่นี่เนาะ ครูบาเนาะ บอสไปเอาโหระพามาแม่น้อง
บ่แม่นใส่กะเพราบ่
บ่ กะเพราบ่ บ่ เพราะว่าลางเทื่อบอกไปเอาโหระพาได้กะเพราหั่นนะ บ่ เออ เลยลองบอกกลับกันเบิ่ง เออ ไอ้บอสไปเอาไหม
บอกอีตู้นะ
ไอ้เตรียมแม่นละ แบบว่าเครื่องแบบเยิ้มๆ ช่ำๆ เลยตัวเนี่ยเนาะ
แม่น หนืดๆ เลย เดี๋ยวเพิ่มความ
ความหยัง
ความดอนตัน
ความเค็ม โอ้ย คันบ่อยู่บ้านผือนี่บ่ฮู้เด้ ความดอนตันนะ <laughs> มาพี่น้องมา
ใส่เลย
แบบเค็งเค็งเลยครับมื้อนี้
เอาเลย
เอาบอสเอาใส่เลย เออ อยากสุด มันอยากหอมอยู่นะพี่น้อง หอมทะลุจอไปเลยครับ ดอกเนี่ยแบบเค่งเค่งเลยว่าเถาะไป มา ปรุงเลยบาดนะ
บ่เป็นหยัง เอา จับไว้ เดี๋ยว มาเลยบ่ สุกแล้วบ่แม่ครัว
สุกแล้ว
โอ้ ลูบปากรวยๆ อยู่
เป็นจั่งใดบัด เป็นจั่งใด หอมบ่
หอมอะ
พยายาม
มักบ่จังซี่
มักเนาะ
พยายามให้ไปล้างกบเนาะ ห้าว เอื้อ เอื้อ อยู่จังมันนี่ฮากกันยัง
ผัดกบแบบเค่งๆ ครับ เป็นไงบัด
หอม
ผัดกบแบบเค่งๆ
ห่วย
เสียงก็เก่งรัวได้ เก่งๆ อะ
เป็นจั่งใดคือได้ยินแต่เสียงตัวเดียวเท่านั้นน่ะ
บ่ จำได้
คน คน คน
โอ้ คนเดียว มาครับพี่น้อง ผัดกบแบบเค่งๆ ครับมื้อน่ะ กบซีกอีกแล้ว เมนูสิ้นเดือนว่าซั่นซีกว่า บ่ได้คัดละ พ่อพันธุ์แม่พันธุ์น่ะซีกอะ
บ่ นี่
เป็นไงบอส
เป็นนั่นนี่เนี่ย อันนี้ก็กิน
เขาอยู่ กินหลายไฟแล้วเด้ หลายไฟ พวกกบนกหนูแน่กินได้เบิดแล้วเดี๋ยวนะ เป็นไงบอส ฮะ
นี่
บ่ได้กินเด้อ
ยัง นี่ ที่ว่าก็ครับ
แบบโคโลคิเลบ่
ครับ
มันอยากสูตรอยู่ครับ บรรยากาศบ้านเฮากับบรรยากาศค่ำๆ แบบนี้
เผาข้าวหลาม
เผาข้าวหลาม เดี๋ยวมื้อหน้า มื้อว่างๆ สิได้เผาข้าวหลามสู่พี่น้องอยู่เนาะ ซุปเปอร์ดิบเนาะ
เผาบ่ได้ก่อน
ยากซิกอีก
บั้งมันพอกัน
เป็นหยัง มันขนาดที่คุ้นเคย
มันยังมาวางไว้ใกล้ๆ เห็นบ่
มันหลง
มันหลง
โอ้ย อย่าว่าเถอะเว้ยน้อง ว่ามันทอกันแล้วกับดักแด้จานละ 25 น่ะน้อง
บ่ ฮะ งาอยู่ข้างบั้งมันซี่ไหม
โอ้
แหนงมันนะ
แหนงมัน แม่นบ่บอส
แซ่บเว้ย
โอ้ นั่งทางยาก เอา มันอยากสูตร มันอยากจัง มันอยากเค็ง มันอยากซีกอยู่ครับ ผัดกบสูตรนะ
มันอยาก
ปกติก็ไม่กินกบนะ
เออ มากินเป็นจั่งใดน้อง
ไม่รู้ว่าจะกินตรงไหน
พวกนี้กินบักกอกไปดอกนึงละ เออ บักกอกใส่ตำแจ่ว
แบบเค็งๆ ชอบพากินอะไรแปลก
ๆ ธรรมดาล่ะ เรียนรู้ไว้ว่าซั่น เดี๋ยวอันถ้าได้มาอยู่นำซีกก่อนซีกว่า
แม่น โอ้ บ่ถูกใจแล้วบ่มื้อนี้ไปอยากหยังเนาะ
ไอ้นั่นทรงคือหิวแล้วล่ะ
เป็นไง
ฮะ ถือโดนแล้ว
เอา ได้เห็นน้องเห็นนุ่งเห็นเพื่อนกินแซ่บก็พอใจแล้ว สำหรับผู้แนวเนี้ยเว้าไปทางพระเอกเลยดิบัดน่ะ ทางนั้นนี่กินก้อนหมู่ไปแล้วติ
กินหลายแล้ว
<laughs> เราบ่ได้เว้ามันบ่ได้หัวครับพี่น้อง สำหรับมื้ออื่นพี่น้องอยากเฮ็ดเป็นเมนูหยังแบบเค่งๆ ลองว่ามาเบิ่งคือเก่าครับ สำหรับมื้อนี้หาหม่องลงศูนย์ หาหม่องสุดยอดเบิ่งก่อนนะซิก
หาคำนี้ได้หมดแล้วเผ็ดหลาย
โอ้ <laughs> ใส่พริกหลายอะ
บ่เผ็ดคือเผ็ดเลย
เปล่า ซิกลืมใส่น้ำตาล
ไม่มีน้ำตาล
เชื่อไผมุนเดียว
เออ อุ้ย คักขนาดบ่บัก นี่บ่ทรงกลดของแท้อะ ทรงกลดแบบไอ้เค่งบ่เนี่ย
ไม่ครับ
ว้าย มาสร้างว่าเนี่ย อู้
สุดยอด แบบไม่บอกใครกันเลยทีเดียว
สุดยอดอีหลีพี่น้องครับ อยากจังอยู่นะ
บ่คือจับได้ตัวนี้ทันที
ไอ้ไหน
เลือกอย่างดี
<laughs> ใครอยู่บ่ได้ใบมะขามอ่อนที่ยังตะกี้ เอ้า ซุปเปอร์เดียบ
สุดยอดแบบบ่ต้องบอกว่าเดียว
อ่ะ นั่นแหละครับ สำหรับมื้ออื่นพี่น้องอยากให้พ้อกับเมนูอิหยัง คอมเมนต์ไว้ครับ ไปแล้วครับ
โอ้ ซิกตัดจบไหม
บ่พรุ่งนี้
ครับ ตามนั่นแหละครับ